หมู่เจ้าขานี่บักเขียบข่อยสุกคาต้นเด้อจ้า นี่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 บักเขียบมีให้กินเด้อจ้าหน้านี่ก็ยังมีบักเขียบให้กินอยู่อุ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องบักเขียบ บักเขียบหนังเด้อจ้าสุกคาต้น โอ้ยพี่น้อง มันเลิศสแมนเต็นขนาดใดอยู่อเมริกามีบักเขียบกินสุกคาต้น บักเขียบหนังจ้า หวานหวานโอ้ป้า หวานคัก กลิ่นหอม โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย อยู่อเมริกาเบิ่งเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวอยู่เมืองไทยเนี่ยมีกินบ่ครับบักเขียบหน้านี่ บักเขียบหนังสุดยอดคัก เมล็ดนี่ที่เหลือนี่ต้องเอาไปปลูกจ้า